รายได้ของผมใช่ไหมฮะ ผมได้รายได้จากการขายสินค้าของทางบริษัทครับ ซึ่ง ทางเขาก็จะเป็นคนสรุป
หมายอย่างนี้ครับ บริษัทเนี่ยจะมีการจ่ายค่าตอบแทนให้คุณกันนะครับเป็นรายเดือนไม่ใช่เปอร์เซ็นต์จากการขายสินค้าใน ในทีมไม่ใช่ครับ
คุณกันครับตามสัญญาจ้างเนี่ย การ การจ้างงานเนี่ยมีอ่าเป็นจ่ายเป็นรายเดือนหรือว่ารายปีครับ
ขออีกที
ในค่าตอบแทน ตามค่าจ้าง
รายได้ของผมใช่ไหมฮะ ผมได้รายได้จากการขายสินค้าของทางบริษัทครับ ซึ่ง ทางเขาก็จะเป็นคนสรุป
หมายอย่างนี้ครับผมอธิบายว่าในข้อสัญญาเนี่ยบริษัทเนี่ยจะมีการจ่ายค่าตอบแทนให้คุณกันนะครับเป็นรายเดือนตามข้อตกลงในสัญญานะครับแต่แต่ว่าทางคุณกันเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้เป็นคนไม่ได้เป็นแม่ทีมในการขายเลย นะครับแต่การแต่ข้อรายได้มาจากข้อตกลงในสัญญาที่จ่ายเป็นรายเดือนเท่านั้นเองครับ
ไม่ไม่ได้เปอร์เซ็นต์แน่นอนใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์จากการขายสินค้าใน ในทีมไม่ใช่
แล้วการจ่ายรายเดือนนี้ตรง ยอดเท่ากันทุกเดือนป่ะครับ
ขอคำถามอีกทีครับ
กันทุกเดือนไหมครับกันทุกเดือนไหมครับ เพราะว่าถ้าบอกว่าถ้าไม่
รายได้ทางบริษัทจะเป็นคนส่งสรุปมาให้ทางผมครับแล้วก็มีการทำ เป็นรูปแบบในการรับอย่างถูกต้อง
หักหักภาษีหรืออะไรต่างๆเนี่ยยอดตรงทุกเดือนไหมครับหักภาษีหักนู่นหักนี่ยอดตรงทุกเดือนไหม
ยอดตรงทุกเดือนครับ กำลังเก็บข้อมูลเพื่อส่งให้กับทางการได้ทำข้อมูลได้อย่างถูกต้องที่สุดครับ
เข้าใจได้
ผมไม่ได้เป็นพนักงานของบริษัทครับเป็นผู้รับจ้างไม่ใช่
คือคืออย่างนี้ครับในแต่ละเดือนเนี่ยทางบริษัทของคุณกันที่ไปทำสัญญารับจ้างกับ ดิไอคอนเนี่ยก็จะมีการส่งใบแจ้งหนี้ไปในแต่ละเดือน นะครับแล้วก็แล้วก็รับรายได้มาเท่านั้นเอง นะครับอย่างที่ผมเรียนว่าคุณกันไม่ได้เป็นแม่ทีม ไม่ได้ได้รับรายได้จากเปอร์เซ็นต์การขาย แต่ว่าได้รับรายได้จากบริษัทตามสัญญาว่าจ้าง
ขึ้นขึ้นตามชิ้นงานด้วยหรือเปล่าครับหรือว่าจะหรือเป็นการเหมาจ่ายรายเดือน
ไม่ใช่คำว่าเหมาจ่ายครับแต่เอาเป็นว่ามันมีข้อตกลงในสัญญาที่มีการจ่ายซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องไปชี้แจงในชั้นพนักงานสอบสวน นะครับ
รายได้แต่ละเดือนแตกต่างกันยังไงนะคะ
อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องไปชี้แจงที่คุณการต้องไปชี้แจงในชั้นพนักงานสอบสวนนะครับตรงนี้ตรงนี้ขอไว้ก่อน
หมายความว่า
แต่แต่ผมผมยืนยันว่ารายได้จากสัญญาเนี่ย คุณกันเนี่ยมีการยื่นภาษีทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มานะครับ อันนี้ตรวจสอบได้อยู่แล้วภาครัฐก็สามารถตรวจสอบได้
นี่นี่มันเกี่ยว
แต่จริงๆแล้วแต่จริงๆแล้ว brand am มันต้องรับเป็นก้อนไหมครับทำไมมันถึงจ่ายเป็นรายเดือนครับ
มันเป็นข้อตกลงตามสัญญาที่ได้ระบุไว้ตั้งแต่แรกซึ่งสัญญานี้ทางบริษัทเป็นคนส่งมาให้เพื่อพิจารณานะครับ
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยไหมครับที่มีการรับแบบนี้
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ